โอ้ มันยากแท้เนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เนาะ โอ้ แม่ง โอ้ย
รถเป็นหยังล่ะหำ
โอ้ มันจะเป็นหยัง เป็นคือจั่งสิฮ้างนี่ล่ะ
อาการมันเป็นจั่งใด
โอ้ เบรกสะบัด คลัตช์เสีย เกียร์ก็หลุด เครื่องสะดุด เพลาก็หัก สลักก็หาย หัวเทียนห่าง ยางก็แฟบ แหนบก็ตาย ไดบ่จ่าย ไฟก็บ่ชาร์จ สตาร์ทก็ฮ้างอีก โอ้
สิฮ้างคัก ซื้อรถใหม่อะหำเอ้ย
ป๊าด มีแต่คนคันงามๆ แต่อ้ายเอ้ย
อยากได้คันใด
เงินก็บ่มีเด้ มีอยู่ดอก 15,000 เขาเจ้าจ้าง แต่สิ้นเดือนเด้ค่อยสิได้
อยากได้คันใดล่ะ
โอ้ มีแต่คันงามๆ เนาะ มันมีรุ่นใดแน่ล่ะ
ว้า เงินเดือน 15,000 ก็สิได้ทุกคันแล้วในนี่ เอาเบิ่ง พี่
ไปๆ เบิ่งแหน่ โอ้ย งามคักแท้เนาะ รถนี่เนาะ
เอาจั่งซี้บ่นี่
โอ้ คันใหญ่แท้เนาะ
ทัวริง
ทัวริง
เวอร์ซิส
นี่
650 ซีซี สองสูบ เอาไปเลยฟรีดาวน์ คันนี้ Z900 2,900 พอ 900 ซีซี สี่สูบพุ้นเด้น้องเอ้ย
ปาดโธ่
นี่ก็สี่สูบ Z900 คือกัน รถฟรีดาวน์ไป คันนี้ คันนี้บ่ 5,900 ก็พอละ สิ้นเดือนก็ได้ สิ้นเดือนค่อยจ่ายก็ได้ มาเอารถไปขี่ก่อน
เฮ้ย นี่ หวานเจี๊ยบ
อันนี้ MT-07 สองสูบ 700 ซีซี ฟรีดาวน์คือกันนี่น้องเอ้ย อันนี้ CBR 500 สองสูบ 500 ซีซี ทรงสปอร์ต อันนี้ก็ฟรีดาวน์คือกันนี่
ปาดโธ่
ไอ้คันนี้บ่ได้ มีเจ้าของแล้ว
โอ้ เขียวๆ นี่บ่ได้ซ้ำติ
อันนี้คันนี้ CBR 650R นี่สี่สูบ 650 ซีซี 13,000 สิ้นเดือนมาเอาเลย
เฮ้ย
แต่เอาไปขี่ก่อน สิ้นเดือนค่อยมาจ่าย
ได้
ได้อะ อันนี้บ่
เบิ่งฟังเบิ่งดำๆ นี่
ดำๆ นี่บ่ อันนี้ Z300 สองสูบ 300 ซีซี
เอา
สองคันนี่ สีเดียวกัน ฟรีดาวน์ไป
ฟรีดาวน์
ขับไปโลด
โอ้
เอารถคันนี้บ่ต้องเทิร์นดอก อ้ายจักสิเอาไปเฮ็ดหยัง
เออ ว่างๆ ก็ฝากขายของห้างแหน่เด้อ
เอาไว้หั่นละ คันนี้ R3 320 ซีซี สองสูบ คันนี้ดาวน์จัก 1,900 ก็พอละ
อ๋อ
คันนี้ R3 320 ซีซี เอาไป 1,900 ก็พอแล้ว แต่ว่าในบรรดา 300 นี่ คันนี้นี่แฮงกว่าหมู่เลยเด้ เบิดนี่ แฮงกว่าหมู่เลยคันนี้
โอ้
คันนี้ก็คือกัน อันนี้นี่ R3 คือกัน 320 ซีซี สองสูบ 2,900 พอไป เงินเดือนออกก็มาเอารถ แต่ว่าเอาไปขี่ก่อนเซ็นสัญญาเอาไปขี่ก่อนเลย
ได้ๆ โอ้
คันนี้นินจา 300 300 ซีซีคือกัน คันนี้ก็แฮงคือกันเด้ แต่ว่ามันก็อาจสิแฮงบ่ส่ำซุมนี้ปานใด แต่ว่าก็แล้วแต่คนมัก คันมักสีเขียว เอาไปฟรีดาวน์ไป
นี่มันเขียวอ่องตองดี
บ่ต้องใช้เงิน เซ็นสัญญาแล้วก็ขี่รถไปเลย อันนี้นี่
คันน้อยๆ นี่เด้
คันน้อยๆ นี่บ่ 155 ซีซี เอาไปฟรีดาวน์ไป
ฟรีดาวน์
บ่ต้องใช้เงินออกรถจักบาท เซ็นสัญญาแล้วก็เอาไปขี่เลย อยากได้คันใด
อยากได้ก็คันใหญ่ๆ พู้นแหล้วๆ
คันใหญ่
ขี่แต่คันน้อยหลายเว้ย
บ่ คันซั้นก็ไปเอาเอกสารมาไป เดี๋ยวจัดให้ บ่ต้องใช้เงินออกรถจักบาท บ่ต้องจอง ถ้ามาหน้าร้าน แต่ว่าคันนี้ Special Edition หายาก หายากบักคักเลย แต่ว่าในตลาดนี่มีบ่กี่คันดอก ไปหาเบิ่งก็ได้ หาเบิ่งอยู่ไสก็ได้ แทบสิบ่มีเลย มีอยู่นี่เกือบที่เดียว
น่าสน น่าสน น่าสน
ดาวน์บ่กี่บาท 2,900 เงินเดือนออกกะค่อยเอามาจ่ายก็ได้
เออ เอา
เอาเซ็นสัญญาเอาไปขี่ซะก่อน อยากได้คันใดล่ะ
อยากได้คันหายากๆ อยู่เด้
อยากได้คันหายากๆ อยู่บ่
คันซั่นข้อยจองไว้ก่อนได้บ่นี่
ได้ เอาคันนี้แม่นบ่
จองเท่าใด
3,000 พอไป
3,000 เอา เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยเอาเอกสารมาเฮ็ดเด้อ
ได้เลย
เดี๋ยวมื้อนี้ขอ เอาซั่นข้อยเมือก่อนเด้อซั่น
ไป โชคดีน้อง โอ้ย เดี๋ยวคันซั่นอ้ายไปส่ง อยู่ไกลบ่ล่ะ
โอ้ย อยู่ซอยถัดไปซื่อๆ นี่
มานั่งมา คันลูกค้ามาเอาคันนี้เฮ็ดจั่งใดวะ สั่งโลขายบ่ ถ้าลูกค้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้กะสนใจรถคันใดรุ่นใดกะติดต่อเข้ามาได้เด้อครับเด้อ ผมเซลส์นินดูแลให้ทุกคันครับผม สวัสดีครับ